ใครคิดว่าภาวะผู้นำเป็นสิ่งจำเป็นบ้างครับ ใครอยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้นบ้าง ยกมือขึ้น say yes ผมอัครเดชอุดมปัญญาวิทย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อ Albert นะครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูกว่าผู้นำต้องเป็นสไตล์ใดสไตล์หนึ่ง แต่มันมีหลายหลายแบบได้ แล้วแต่คุณอยากเลือกว่าสไตล์ไหนเป็นสไตล์ของคุณ
ติดเกรงใจในการมอบหมายงาน
ติดเกรงใจในการมอบหมายงาน ศักยภาพผู้นำเราต่ำ ประสิทธิภาพเราจะต่ำ หน้าที่ของเราในฐานะ leader คือ เอาปัญหาพวกนั้นน่ะมาใส่ในแผนงานเพื่อมา ขับเคลื่อนให้ได้
ขาดการสร้างแรงจูงใจในการทำงาน หรือความเชื่อมั่นในองค์กรอย่างเงี้ยครับ
สภาวะอารมณ์ของทีมงานไม่สดใส
มีการติดตามงานแล้วก็ทางทีมงานเนี่ย ตามไม่ทันนะครับ มันก็พลอยทำให้เราแบบหมดไฟไปด้วย
เจอสถานการณ์ที่ว่า ทำแล้วได้อะไร
กระบวนการทำงานไม่สอดคล้องกับจำนวนคนที่มี
หัวหน้างานไม่ qualify ในตำแหน่งงานครับเลยทำให้ทีมไม่โต
ปัญหาพวกเนี้ย เป็นหน้าที่ที่ เราต้องหาคำตอบเราต้องแก้ใช่ไม่ใช่ มันอาจจะยากมันสุดท้ายแล้วมันต้องตัดสินใจ แล้วบางครั้งการตัดสินใจเนี่ยมันก็ต้องเป็นศาสตร์และศิลป์ ถ้าคุณใจดีเกินไป คุณไม่กล้าตัดสินใจบางอย่างเกินไปเขาทำไม่ได้ตามคุณภาพแล้วเขาก็ยังทำผิดพลาดอย่างต่อเนื่องและคุณก็ไม่มีระบบระเบียบในการประเมินงานเขาแปลว่าเราอนุญาต ให้มันเป็นแบบนี้ การเป็นผู้นำ เราต้องกล้าตัดสินใจเพื่อบริษัท super team คือเกิดความเข้าใจอย่างชัดเจนร่วมๆกัน เพื่อเดินหน้าต่อร่วมกันได้
ได้เรียนรู้ถึงการวิธีการอธิบายงานหรือการมอบหมายงานครับว่าอย่างแรกเลยคือเราต้องเข้าใจในเนื้องานนั้นก่อน แล้วก็วิธีการสื่อสารครับในแต่ละคนจะมีแนวหรือสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน
อาจารย์เอง คือเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆแล้วก็ทำให้พวกเรา แม้กระทั่งผมฟังมาหลายรอบก็โดนหลายดอกหลายเม็ด
จำผมไว้นะครับผู้นำคนเดียวไม่สามารถพาองค์กรไปสู่เป้าหมายได้เพราะถ้าคุณสร้างผู้นำได้นั่นนะครับคือกำไรขององค์กร